กับสบายดีและสวัสดีจ้าพี่น้อง ตอนนี้สาวมีอยู่ถนนทรายโขงอีกแล้วเนาะมื้อนี้พี่น้องสาวมีกับเอ้ยนางกับน้องมิวพากันมาเลาะตลาดคลองถม ก่อนไปเลาะตลาดพี่น้องเฮากะสิมาแหว่เบิ่งน้ำโขงอีกรอบหนึ่งเนาะว่าน้ำโขงนะขึ้น สูงกว่าเก่าบ่หรือว่าแนวใดเนาะเอ้ยนางน้ำลงบ่ น้ำขึ้นกว่าเก่าพี่น้อง
บนขาน้องมิว
<laughs> น้องมิวอยากว่ายน้ำเหรอวะ
สบายดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง
อยากว่ายน้ำเหรอบ่
อุ้ยลม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ไม่เอาไม่เอามาจะเล่นไหมน้ำนี่จะเล่นไหมนี่
<laughs>
เดี๋ยวก็ทิ้งลงน้ำนี่
ผู้พี่น้องเมืองขาเพิ่นนะ
เอาเล่นน้ำไหมนี่
ปล่อยเลยเอาห่วงยางมาใส่เลย
โอ้ยน้ำเย็น
ปอมแปมปอมแปม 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 ว้าว ป้าเออทางเปียกเพิดได้ฮั่น
ย่าเมียนั้นอยู่เมียใหม่
น้องมิว
โอ้ยมาฝนจะมา
ป้าโทษพี่น้อง ที่อาบน้ำแล้วบาดนี้ น้องมิวชอบน้ำมาก ตอนนี้ก็รู้สึกว่าลมฝนที่มาแล้วพี่น้องเอ้ย เมฆดำไหลมาแล้ว ตอนนี้อันคนยังบ่ทันลงมาเนาะเอ้ยนาง ตอนแรงๆสี่ห้าโมง คนที่ลงมาเต็มเลย
เฮ้ยนั่งไม่ได้
<laughs> ป้าพี่น้องน้ำขึ้นมา ขึ้นท่วมสูงขนาดเลยมือนี้เนาะ <laughs> ป๋อมแปมป๋อมแปม ป๋อมแปมป๋อมแปม มีปลาไหม มีปลาไหม <laughs>
ปล่อยเลยเนาะปล่อยลอยนี่เลยเนาะ
ปล่อยลอยเลย ป้าพี่น้องเอ๋ยเป็นตาย่านขนาดเลยบ่เอ่ยนางน้ำไหลหะนะ ป้าไหลแห้งแห้ง
ไปเด้ไปเด้
ไปไปไปพี่น้อง
ฝนตก
ฝนจะมาแล้ว ลมฝนกะสิมาบัดนี้ตลาดกะหากะเปิดพี่น้อง
ปล่อยเพิ่นพาในน้ำเพิ่นเป็นหัวเนาะ
ปล่อยเลยคุณยายว่า
เอาดีๆเลยล่ะ
ไม่เอาแล้วเดี๋ยวยายจะไปแบบ ยายหลอกแม่หนู เอาแม่ปล่อยแม่ปล่อยมายายเอา
เนาะเนาะพูดถึงเนาะพูดเล่นเนาะปล่อยให้เพิ่น
ยายเอามักนะลูกมักนะลูกเอ้ยเออ
โอ้ยมักน้ากันเลยปล่อยให้เพิ่นยงแยงในน้ำอ่ะนะ
ยายไม่เอาเอาแม่
นั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะ
มา เล่นลูกเล่นเลยลูกเล่นเลยไม่ต้องกลัวค่ะมาปฏิบัตินะโอ้ย
<laughs>
อันสลาบอกค่ะยายจะมารับเอาเลยนี่ ปล่อยปล่อยเอาเลยเป็นของยายเลยได้ ไม่ให้ได้ไม่ให้คืนเลยได้ ไม่ให้เลยแหละไม่ให้เลยคุณยายยึด ไม่น่าแห้งขาดแห้งขาด
อ่า
มากมากลูกมาก
ถูกใจขนาดนั้น
มาก
เอาที่ที่จริงเนี่ยถ้าสมมติน่ะ ถ้าเด็กน้อยมาเล่นน้ำก็ได้เลยน่ะมันบ่เลิกใครจะบอกจะได้สตางค์เขาจะ
อืมจ้าจ้า
เป็นน้ำตนไปเลย เด็กน้อยเด็กน้อยที่จะเล่นน้ำแล้วโดยโดยเฉพาะน้ำโขง
อยู่กับ ผู้ปกครองเล่นได้
ยายบอกมาปล่อยมันหลุดมันจะหลุด
อ้าวให้ปล่อยมันแต่ม่วน ไอ้พระนี่
โอ้ลูกบอก
ไอ้พระมันย่าพวกนั้นเลยล่ะไปรถให้มันท่วมฮอดปล่อยท่วมฮอดนี่ก็ได้
เออเพิ่นว่า เออ
น้าน้าย่าไปล่ะ
ตายอย่าพูดเด้อแค่นี้ยายยังทำผมหลุดนะครับเปิดบอกบอก
<laughs>
พาเพิ่นพาเพิ่นย่าไปรถ
อืม
ไม่เลิกอย่างนั้นพาเพิ่นย่างเพิ่นได้ย่างเล่นเจ้าก็เป็นคนถ่ายภาพเดินมาเลยกันเออเอาเพิ่นมักเลยเนาะได้เล่นน้ำเนาะปล่อยย่างเลยปล่อยย่างเลย
แม่แม่ก็ว่าเจ้าน่ะลูก
ป้าโทษน้องมิวอยากลอยแล้ว
ปล่อยปล่อยเอาขาลงเลยเอาขาลงเลย
เราเราเราอย่างย่างนี่ลูกเราอย่างย่างนะแม่ว่าเออเนาะ
เออปล่อยย่างเลยเออเฮ้
<laughs>
ย
คนอีหยังอยากย่าง
เออปล่อยเพิ่นย่างเลยได้ดี
มา มาเดินมาหายายลงมา
มัน มันบ่ค่อยมีโอกาสเด้
โอ้ยโอกาสได้เห็นแล้วลูกเนาะ
เออปล่อยเพิ่นย่างเลย
ลมมาแล้วฝนสิมาแล้ว ลมฝนจะมาแล้ว
เออปล่อยเพิ่นเดินเลยให้เพิ่นยืนเลยเพิ่นจะได้ว่าเพิ่น ยืนได้
จะเอ จะเอ เพื่อน
เดี๋ยวนะ
เพื่อน
เพิ่นสัมผัสน้ำ
หันขนาด
เอ้ยมีแห้งแหละเนาะ เออปล่อยเพิ่นยืนเลยเออ
<laughs>
โอ้ยพาถุงมือพามาแบบนี้ถุงมือก่อนหน้าเป็นรถดิมั่วเลยนะ
อุ้ยโอกาสได้เห็นในลูกเอ้ยลายปีจะโตเพิ่น
เฮ้ยบ่ได้มีโอกาสได้เห็น
โอ้ยโอ้ยอยากนั่ง
มีโอกาสได้เห็นเลย
<laughs> ปล่อยปล่อยมันรอด
จ้าอยากนั่งเจ้าเดี๋ยวนี้
เมื่อยแล้วยังนั่งเหรอ
จ้าลูก
ขึ้นหนา จ้า
เออน่ะ
อู้ ลมมาแล้วไอ้นาง ลมมาแล้ว
เอาพอเฮาเฮาฮู้แล้วนะมันบ่ได้เลิกเลยเฮาก็หุ้มไปยืนอยู่นั่นก็ได้
เอาลูกป้าพากลับก่อนลูกป้า
หากเป็นตาย้านได้พี่ผูน้ำไหลแห้ง
เอาอันนั้นมันตาหาเขาบ่ได้ไปตรงนั้นน่ะวันนี้ทางจักรยานอย่างมากก็เต็มที่ก็ของเขา
ๆอืม จ้ะ
ย่าห้องนี้นะลูก
ป้าพี่น้องเอ้ยผู้
เจ๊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 
น้ำโขงไหลแห้งขนาดเลย
มานี่มามานี่มามานี่มา
เมฆดำกำลังเคลื่อนอันน่ะน้องมิว
นั่นน่ะ นั่นน่ะ
ดิ้นแท้
ไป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 
โอ้ยฝนก้อนใหญ่
จ้ะ
ปั๊บปั๊บฝนมาแล้ว
ปะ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 พรุ่งนี้มาใหม่พรุ่งนี้มาใหม่
ฝนมาแล้ว ฝนนี้มาใหม่
เออพาเพื่อนมาเล่นเลย
เล่นแบบบ่อยากขึ้นโอ้ยนางตูดเพิ่นระวังเด้ออย่าให้ถึงน้ำติดเชื้อเด้อ
อืม ตูดเป็นแบบนี้
โอ้ยไม่หยัง
ไม่รู้ว่าเพิ่นเป็นหยัง
ไม่หยังดาดเด้ ไปไปเอาเอา
ทายานั้นให้อยู่ได้หำบ่ลง เป็นอันนั้นเลยบ่งูสวัสด์หรือบ่
อันลองไปร้านยายาหมอเพิ่นสิรู้วินิจฉัยตุ่มให้
อืม ไป
มีบ่น้ำดื่มมาล้างขาให้ลูกปะ
มีมีอยู่อันนั้นอยู่รถไปเอา
น้องคนก็ลงมาหลายแล้วเนาะมาส่องเบิ่งน้ำโขงขึ้น ตอนนี้มันลมฝนสิมาแล้วพี่น้อง ฝนสิมาแล้วพี่น้องค่ะเด้ฝนมาแล้วไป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  สิได้เลาะอยู่บ่คลองถมมื้อนี้
น้อยตกแล้ว
<laughs>
อันไหนวะ เจ้าเอาไอ้ก็โอ้
เอ๊ะมีวแล้ว
บะ ลงมาแล้วลงมาแล้ว
ฝนมาแล้วฝนมาแล้ว
ลงมาแล้ว ลงมาแล้ว ลงมาแล้ว
เฮาตั้งใจว่าสิไปเลาะตลาดคลองถมหน่อยหนึ่งพี่น้อง มาแวะเบิ่งน้ำเพิ่นว่าป้าผู้เมฆฝนทางหัวเฮา
โอ้ เลือดขนาด โอ้ยมาแล้วโอ้โห
มาแล้วมาแล้วไปไป
เอาขวดน้ำมาล้างน้องก่อน
เฮาคิดว่าฝนสิตกแล้วพี่น้องเมื่อกี้นี่ค่ะทั้งลมทั้งเมฆดำเนาะ
กลับไปแล้ว
ตอนนี้ค่ะเมฆดำหั้นยังอยู่แต่ก็ยังบ่ตกพี่น้องแดดพัดออกตอนนี้เนาะ เฮาก็เลยสิไปเที่ยวเลาะตลาดก็เที่ยวเมื่อได้เนาะยันพายุมาแฮงโอ้เมฆดำพี่น้องป้าเอ้ยนางฝนน่าสิตกเร็วๆนี้แหละ
ป้า บอกทางห้องมันเด็ก
เที่ยว บ่ เฮาสิไปเลาะตลาดคลองถมพี่น้องมื้อนี้ อันนี้กับข้าวสุกพี่น้อง เงาะโรงเรียน
ยังไว้ใจไม่ได้ได้ด้วยนี่
ปลาเผาส้มตำ มะขามน้อย มะขาม ลำไย
ลำไยจ้าลำไยจ้า
ลำไยไก่บ้าน สับปะรดหวานหวาน
มีหมอนะตุ๊กค่ะหมอน้อยหมดยัง
มันว่าว่าป้าเสาก็มาเดทมามันว่ามัน
หมอน้อยหมดหรือยังยายตองอยากได้น่ะ
ถั่วลิสงถั่วดิน เห็ดโคนไก่บ้าน มะกรูด
มันตาบดีอีกอะนะ แปดสิบเนาะ
ครับผม
เก็บเจียเด้อ
สามลูกยี่สิบ
เก็บไว้นั่นแหละเดี๋ยวกันนะ
หน่อไม้เขียด มะนาว
ค่ะของแท้เลย
ครับ อ่ามักยี่สิบก็ได้
จ้า
มักสิบบาทก็มีนะครับ เด้อ
จ้า
ครับ
ขนม ไข่เต่าไข่หงส์มีหมดเลย มีไข่ผำนำพี่น้อง ไข่ผำ หน่อสาน มะขามป้อม ปลาแห้งบ่นี่ปลาส้ม อันทางนี้เป็นแกงอหย่างน้ำขนมจีนเนาะ น้ำข้าวปุ้นพี่น้อง องุ่น
โลละห้าสิบจ้าสองโลเก้าสิบบาทเด้อค่ะ
สองโลเก้าสิบบาท อินทผลัม แพ็คละห้าสิบบาท ป้าพี่น้องมีมะเค็งต้มนำ มะเค็งต้ม
เอาละจ้า
อืม มะเค็งเอ้ยนางอยากอยู่บ่ พี่น้องหาของหากินยากได้มะเค็งต้ม
อืมของหากินยากเหรอ
อืม สิบบาทบ่เหรอสิบบาท อ๋อมัดละซาว
ตั้งมัดคะ
เอามัดเดียวจ้ะ มะเค็งต้ม
แล้วเบิกก่อนไม่ได้บอก
จ้า อันนี้หมาก
จากพี่ควนค่ะ
ขี้ควัน หมากขี้ควัน <laughs> น้องมิว
กินนั่งกินไม่เป็นมัดเป็นมัดไปไหน มันแซ่บเนาะกินน้ำลายเห็นไหมน้ำลายกินไปกินมาเนาะกินกินหวานเท่าไหร่
โลจังบาท โลสามห้า เอา เออ สี่โพ
ซื้ออย่างอะนะ อืม
ก็จะมาหาสิบบาทต่อสี่สิบบาท
โอ้ สี่สิบบาท
ซื้อจะนะเอออัน
ถุงเพิ่นเหี่ย
ซื้ออัน
ผักสะแงง
ก็จะนาง เก้าหนึ่งหนึ่ง ไปหาเก็บเอา
อย่านางไปเก็บเอาอยู่หัว
แปดหนึ่งหนึ่ง แปดหนึ่งหนึ่งแปดห้าสอง
หอยคางเลยนาง โลละแปดสิบ หอยแครงร้อยหกสิบ
ได้ไหมล่ะ
ที่ยืมกยศก็จะว่าแหละ
เออ
อ๋อ
นี่ค่ะ
ซีพีค่ะ
มาเป็นผู้ชายแล้วนี่เสร็จ
อัน
ใส่คุม
ดิ้นกับพันกันดิ้นอันเดียวกับพันกันได้เลย รู้สึกจะมีหลายอัน
อืมพี่น้อง เนื้อวัวสด
มาถึงกับใส่พริกป่นข้าวคั่วเลยเรียบร้อย สองร้อยอ่ะ
ๆปลาน้ำโขงสดๆจ้าพี่น้องปลาเค็ง ปลาเพาะปลาอีตุ ปลาเนื้ออ่อน อืมหัวปลาพี่น้อง
ถุงละเก้าสามถุงห้าสิบจ้าร้อย
ปลาถุงละเศร้าสามถุงห้าสิบบาท ต้มเค็มเนาะพี่น้องต้มยำ
จะอายบ่แหละ จะหน้าเล่นะแบบผู้ใดไปฮอดบ้านนาคนกลาง
ไปมัดมาไปมีตลาดน้ำโถ
หัวปลาอย่างเอ้ยนาง
หัวปลาเพาะ
หัวเท่าไหร่ หัวปลาเผาะจ้ะพี่น้องใส่แกงหน่อไม้บอก
นะแต่แกงไม้แซ่บ
ใส่แกงหน่อไม้ วายเลือดกระเด็นเนาะ
ยายอุ่นได้อยู่
เห็ดฟางมะเขือ
ยี่สิบห้าบาทค่ะยี่สิบก็ได้ค่ะ ค่ะ เก้าห้าค่ะยี่สิบห้า ไม่ได้ค่ะ เนี่ย ได้แล้ว
อันไหนคะข้าวต้มบ่อันละห้า
ตอนนี้ฝนก็ตกแล้วพี่น้อง <laughs> ฝนไหลแล้ว ฝรั่งไส้แดงพี่น้อง ฝรั่งไส้แดง
ไม่เป็นไรแต่คิดตังค์เพิ่มเนาะยี่สิบสี่บาท
ให้เขาขาเขาขายเนี่ยกับบ่ได้
เอ้ยเอาผักสะแงงเลยจ้ะมัดหนึ่ง
แรงกันจังค่อยตก
สิบบาทบ่จ้ะ
จ้า แรงก็ค่อยตกเนาะ
ครับโอ้ผมจะตายของ
จ้า
ขายของขาย
ไข่ครับพี่ไข่พี่ไข่
โมครับผมครับ
ไอ้ที่เรามากันหมดเลย
ฝนก็ตกผักสะแงงได้แล้ว ผักสะแงงกับหน่อไม้พี่น้อง หอยดองนี่ไม่เคยกินนะมันอร่อยไหม หอยดอง ปลาทู เห็นปลาทูแล้วอยากกินก้อยมักริมไม้เด้อพี่น้อง ก้อยมักริมไม้ใส่ปลาทู หมวก
หมวกเลยจ้ะ
ใส่ไหม ใส่ทีไรดึงทิ้งทุกที ไม่ได้เห็ดปวก
ห้าสิบบาทจ้า
เห็ดปวก
ล้างพอดี
<laughs>
โอ้ยบอกหมดเลย ไม่ไม่
อืม มะเข่งพี่น้อง ขายดีนะ ผลไม้หากินยาก
บอกว่าฮุบมาให้เลย เอาไปหมด
อือหือขนม กล้วยจักบาทจ้ะ
ไม่ขนาดเลยค่ะ
อ๋อเอาแล้ว
เดี๋ยวทำใหม่ให้ก็ได้นะคะกล่องละยี่สิบ
โอ้ผัดไทย ผัดไทยร้อนๆ อ้าดอกไม้หน่อไม้พี่น้องหน่อไม้ไล่
ไม่ไล่
จ้า หน่อไม้ไล่ก็มีเขียดน้อยก็มี กบน้อยเขียดน้อย จ้า ฝนก็ไล่แล้วพี่น้องตอนนี้ <laughs>
ได้ด้วยค่ะ มาทำไม ตก
อืมเออนางมักบวบเด้
แล้วก็จะห่อต่อ มากเลย
อืม บ่เออนางเพิ่นบ่มัก
เอาบ่ยอดมัน เรายัน
หล่อๆอยู่พี่เด้อจ้า ขายแตงน้อยแตงใหญ่
ก็มีแต่ปลอมก็มี
แตงแตงจริงแตงปลอมมีเบิดเลย จ้า
ถุงละยี่สิบบาทสามถุงห้าสิบจ้า
สับปะรดจ้าพี่น้อง
ชิมก่อนได้นะคะ
<laughs>
อืมเบิ่งแน่
คุณใช่
อืมดินไหมอ่ะหมักตองจ้าพี่น้อง หมักตอง